พี่น้องได้หยังน้อกินแลง
ส่วนเฮาได้หมาน้อยกินแลงเด้อพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ มื้อนี้น้องโตเกียวได้หมาน้อยมาสู่ครอบครัวกินพี่น้อง นั่นก็คือนี่เลยใบหมาน้อย พี่น้องป้าใบใหญ่แฮงเป็นใบจากธรรมชาติเนาะพี่น้องเพิ่นบ่ได้ปลูกเลย เป็นหมาน้อยอยู่ดงเนาะพี่น้องนี่ป้าตกคนก็หลายๆคืออังเปาเลยพี่น้องเบิ่งมันสิเป็นแบบนี้เนาะน้องโตเกียวหั้นนะ เคยเห็นแต่ใบแบบมันบ่ใหญ่ขนาดนี้เนาะน้องเนาะตอนเอ้ยนางเพิ่นเฮ็ดขายนะใบน้อยๆพี่น้อง แต่อันนี้ใบใหญ่แฮงนี่ตอนนะคะน้อยแฮงใบใหญ่มากใหญ่กว่าฝ่ามืออีกพี่น้องมื้อนี้ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดสู่ครอบครัวกินพี่น้องเลย อันนี้ก็คือใบย่านางพี่น้อง มีใบย่านางด้วยเฮาสิอันเอามาย่องหรือว่ามาปั่นใส่กันเลยนี่พี่น้องปนกันให้มันเขียวเนาะนี่ ผู้ใดเคยกินแน่พี่น้องเอ้ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อผู้ใดเพิ่นมักกินคือกันเนาะเฮาน่ะโดนๆกินเทื่อหนึ่งแต่ว่าส่วนหลายเนาะอยู่ลาวนะเพิ่นสิเฮ็ดเป็นของหวานขายพี่น้องเอ้ยส่วนว่าเป็นแบบลาบหมาน้อยจริง ๆ นะเพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดไปขายเนาะแต่ว่าอยู่ไทยเห็นเด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดขายหลายแฮงเห็นในโซเชียลนี่นะพี่น้องเป็นแบบเป็นชิ้นนะชิ้นละ10 บาทเนาะส่วนผสมกะมื้อนี้ก็สิมีตะไคร้หอมรวมนี่ต้นหอมพี่น้องแล้วก็นี่ผักหอมใบเลื่อยผักชีใบเลื่อยเนาะแล้วก็มีมักถั่วพี่น้องนี่ แล้วก็สิมีเมนูลาบปลานำเด้อพี่น้องมื้อนี้ลาบปลาเผาะนี่ แล้วก็มีปลาทูเนี่ยเอาไว้ใส่ลาบหมาน้อยเฮาเนาะแล้วก็มีทอดปิ้งอันส้มหมูพี่น้องนี่
แหนม
แหนมหมูเนาะลาบปลาเผาะนี่ เดี๋ยวจะลาบกินแลงมื้อนี้พี่น้อง ก่อนอื่นเฮาก็สิเอา อันนี้ไปปั้นเนาะพี่น้อง ถ้าไผสะดวกย่องก็ย่อง แต่ว่าเพื่อความสะอาดเฮาสิเอาไปปั้นเอาพี่น้องว้าพี่น้องปั้นมาแล้วเป็นแบบนี้ได้พี่น้องป๊าดน้องมันสิลงอยู่บ่น้อง
ลง
ป้าคือคนแท้พี่น้อง
คือสิมาอันนั้นไวแท้
ฮะพี่น้องคือสิคนคือสิอันนั้นไวแท้น้องพี่น้องเอ้ย
น้ำป่นนี่บ่ตะเกียว
เอาน้ำใส่อีกพี่น้องมันอันนั้น เป็นวุ้นแห้งอหลี
ใบหม้อน้อยเยอะเกินเพิ่นวะ
ป้าเยอะเกินบ่จักพี่น้อง
<laughs>
หนูแม่นอหลีคนโพดบ่ว่าพี่น้องหากระปั้นมากินนี่
หลายปีแล้วบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
แม่น
ลืมสูตรแล้ว <laughs> ลืมสูตรผีบอกแล้ว
น้องเพิ่นเฮ็ดหาใบหมอน้อยบ่หลายขนาดน้องโตเกียวแบ่งไว้ว่าสิเฮ็ดของหวานนี่พี่น้อง ว่าคนแท้ล่ะ
ว้าโต ผงวุ้นธรรมชาติเพิ่นวะ
แม่น
เอาผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเฮือนผู้ใดปลูกอยู่ก็ได้เนาะ เฮาก็อยากได้อยู่เนาะโตเกียวแนวมาปลูก
ผู้ใดมักกิน
บอกให้เพิ่นเอาต้นมาแบ่งปันพี่น้องจักเพิ่นสิเอามาบ่
เพราะว่าแถวนี้มันบ่มีอยู่ป่าแถวนี้นะมันอยู่แต่ดง
ใช่แล้ว
ริมดง ดงมันค้นอะหลี
พ้นคัก
โอ้ เอาน้ำลงไปในนี้เลยนี่ ตองแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องหลายแห้งพี่น้องเอ้ยน้องโตเกียวก็เลยจ่งไว้เฮ็ดของหวานน้ำถ้วยหนึ่งป๊าดบ่คิดว่าสิหลายขนาดนี้เพราะว่าเมนูนี้เฮาบ่ได้กินดนแล้วพี่น้องเอาข้าวคั่วลงไปเนาะ แล้วก็ผงนัวหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิใส่พริกลงไป พอเนาะเดี๋ยวแม่เผ็ด
พอแล้ว
แล้วก็สิใส่ โอ้ยยันขว่ำดิพี่น้องเนี่ยมาไว้พี่ก่อน วุ้นธรรมชาติเนาะพี่น้องเป็นยาเย็น เดี๋ยวเขย่าก่อนปลาร้าเอ้ยหมีเพิ่นเฮ็ดนี่พี่น้องนี่
อือหือ
ใส่ปลาร้า
เหมือนลาบ
ใส่น้ำปลาลงหน่อยหนึ่ง
โอเค คล้ายๆกับลาบเทาเลยโตเกียวเนาะ
ใส่ แม่นคล้ายๆเดียวแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นวุ้นเนาะพี่น้องใส่ผักหอมส่วนผสมลงไปเลยเนื้อปลาทูแล้วก็อันมะถั่วเนาะพี่น้องหัวขิงไข่ผักหอมรวมใส่ลงไปเลยนี่
หอมตุ๋ยขึ้นมาเลย อ้าวมนุษย์แบบนี้
คนให้เข้ากันบัดนี้ โอ้ยพี่น้อง
สุดยอดเลย
สมัยก่อนมีแต่แม่เพิ่นเฮ็ดให้กินเนาะ บัดนี้มาเฮ็ดกินเองโอ้พี่น้องน้องโตเกียวอ่ะบ่ค่อยได้กินได้หมาน้อยนี่ เว้าหมาน้อยบางคนเพิ่นก็สิตกใจอ้าวเอาหมาน้อยมากินแล้วเหรอพี่น้อง หมาน้อยหรือว่าหมอน้อยเนาะพี่น้องเพิ่นเอิ้นเนาะ
ใช่แล้ว
พี่น้องคักเนาะ ใส่ส่วนผสมลงไปนะคักเดี๋ยวสิคนให้เข้ากันหน่อยหนึ่งให้อัน
อืม
ส่วนผสมมันละลาย
แล้วก็ปล่อยให้เพิ่นแบบเซ็ตตัวเนาะ
แม่น อยากคือลาบเทาเลย พี่น้อง หม้อน้อยระหว่างที่รอเซตตัวเนาะพี่น้องอุ้ยน่ากินมากรอให้เพิ่นแข็งเป็นวุ้นส่วนอันนี้ค่ะพี่น้องเบิ่งนี่วุ้นธรรมชาติพี่น้องสิซื้อกะทิมาใส่เนาะเอาแบ่งไว้ได้หลายเติบเลยบัดนี้ก็สิมาเฮ็ด ลาบปลาเพาะ พี่น้องกินข้าวแลงมื้อนี้เนาะ อาหารแลงเฮา นี่ ใส่รสดีนิดนึงแล้วก็ใส่ ผงนัวนิดนึง แล้วก็ใส่ข้าวคั่วมะเขือพี่น้องน้ำปลาปลาแดกอุ้ยลืมมะนาวพี่น้องเอ้ย เกือบไปแล้ว ข้าวคั่ว อากาศก็โอ้ยเริ่มสิหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยเย็นเย็นกลางคืนตอนแลงเนาะตอนนี้ก็แบบ ลมเบิดมือพี่น้อง ลมมีแต่ลม ลมหนาวลมเย็นเกี่ยวข้าวคักขนาดเดี๋ยวนี้
ใส่พริก พริกหอมๆเลย
เรียบร้อยแล้วคนเลยบัดนี้ เป็นเนื้อปลาเพาะปลาน้ำโขงเด้อพี่น้องเอื้อยมีเพิ่นเอามาฝากเนาะนี่ ลาบเลย เฮาก็สิจักๆออกตอนแบบมันใหญ่เนาะ ตัดๆนิดนึง ลาบปลาเฮาใส่มะนาวคนๆแล้วก็จัดใส่จานเลยพี่น้องลาบปลาอื้อหือ
โซสิ
พี่น้องเบิ่งนี่ว้าเป็นวุ้นแข็งตัวเซ็ตตัวแล้ว
น้อง น้องหิวข้าวเด้น้อง โอ้ย ยังพอได้ขำหิวข้าวแล้วบ่ลูก หิวข้าวให้น้องมีหยังกินมาน้อง สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดี พี่น้อง FC ไทย FC ลาวต่างประเทศ
มาพี่น้อง
มากิน โตเกียวเฮ็ดหม้อน้อยเนาะ
มาพี่น้องเอา
ว้าแข็งขนาด
คันหม้อน้อย
ซีมแม่
เลย
ให้ซีเบิ่งก่อนเด้อ
เป็นยังไงเอาเออหมี
สะอ่อนพี่น้อง
เอาต่อเพชรพี่เออหมี เผ็ดเผ็ด พอดีป่ะแม่ เอาเออหมี
แซ่บเลย
ว้าแข็งค่ะขนาดเลย
ยกโป้คะแนน100เลย
ป้าโทพี่น้อง
อยากโป้คะแนนร้อย ปีละเทื่อก็ไม่ได้กิน
อืม
อืม
ป้าตัว
แซ่บขนาด
หนุ่มน้อยเพิ่นว่าให้คิดใส่รับเท่าเด้อวะพี่น้อง
แซ่บ
อืม
เอาหนุ่ม
ยังไม่ใช้
นี่กระปูพี่น้อง
นี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ
ปลามันเลย
กินหม้อน้อยน้ำกัน
จำกระปูอีก
อืม
เดี๋ยวถ้าคลิปนี้เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อย่างน้อวันนี้เซอร์ไพรส์แม่หวา
อืม อืม
แซ่บพี่น้อง
อืมอืม อืม
ด่นเราไม่ได้กินพี่น้องเลย
เนาะลองชิมก่อน
เป็นบุญค่ะขนาดเลยบุญธรรมศาสตร์พี่น้องบ่คิดว่าสิแข็งป่านนี้
อืม
ลืมเก็บมะเขือมากัดเนาะ
อืม หวานอยู่
กัดกับรับป่า
ถ้ารับตากินก็คือเลือดแปลง อืม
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 แซ่บๆพี่น้อง
อืม
ลาบปลาเพาะพี่น้อง
อืมแซ่บใบขิง
แซ่บเลย
เป็นวุ้น อืม
เบิ่งเบิ่ง
ชิมเบิ่งอันนี้ก่อนพี่น้องส้ม
แหนม
แหนม
น้ำหมู
ตะกี้เขาเอิ้นอย่างแม่ส้มหมูอ่ะ
ส้ม
แหนมหมูอ่ะ
อืม ต้มกับแหนมอันเดียว ส้มอ่ะ
ส้มน้อยหนึ่งไม่ส้มหลายพอดีแซ่บตอนนี้
เออท้องเลย
อืม
คือมาหุ้งชุบก็เออท้อง
อืม
พี่น้อง
ผักขนาดนั้น
อากาศหนาวจนป่าห้าวเย็นเบิดเลย
<chuckles>
กระปิ้งอะไรพี่น้องเลย
อืม
อากาศเย็นมาก
กล้าม เป็นกล้าม ไม่ต้องแส่ตู้เลย
แซ่บๆพี่น้อง
ใบสิงคักเลย
หอมตะไคร้
ผลกิโลได้เนาะ
กลัวไม่
อืม
ขวัดไม่ขวัดไม่ไปดูดู มันมองทางงัวไป
อืม
ไม่ว่าพัด
พ่อ พ่อจะโคมแบบมันดูเลย
อืม
งัว
เกี่ยวข้าวคุจิรอพี่น้อง ฝากติดตามชม <laughs>
นะคะ
ข้าวก็สิได้เกี่ยวแล้ว
เมื่อนี้สุดเดียว สุกแล้ว
ก็สุกก็สุกไวขนาดนั้น
<laughs> สุกแล้วนะ
อืม
เพราะว่ามันยะนกแม่นกหลาย
เหลืองแห้งเลย
มันคือไม่ได้กินน้ำนก
หาคนเกี่ยวกับบ่ทันบาดนี้
ครับ
มันแดดก็เลยสุกไวสงสัย
แดดลมพัดไง
หนุ่มว่าปากก็แซ่บมันแซ่บ
ต้มน้ำอาบพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้ หนาวแล้ว
น้องโตเกียวอาบแต่เว้น <laughs> มันหนาว
กระปูก็แซ่บ
โซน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  หัวลมออกละ
กลางเว้นก็ลมลมพี่น้องเกี่ยวข้าวนี่คือสิคัก บ่ฮ้อนเลย
แม่น
ค่ำไวอีกยามนี่ค่ะ5 โมงนี่พี่น้อง เริ่มค่ำแล้ว เซอร์ไพรส์พี่น้องแม่ว่าเพิ่นสิว่าเซอร์ไพรส์อีหยังที่แท้แล้วเซอร์ไพรส์หมอน้อยของหวานพี่น้อง
เต็มถ้วยเลย
ว้าเฮาอีกนะว่าสิบ่ได้เฮ็ดแล้วได้แม่เพราะว่า
ใครจะได้ถ้วยอีก
มาแม่
ของแม่ จักนะ
แม่ของเจ้าบอกเพชรลายเอาตัวพี่ไปบอก
ว่าสิบ่ได้เฮ็ดว่าแยกไว้ปั่นอีกเพราะว่าหลายพี่น้องหมอน้อยก็เลยอัน แยกไว้เฮ็ดของหวานซะ มาพี่น้องกะทิจ้ะ
ป้าสดๆเลยบ่ได้ป่นคือเขาเจ้าเฮ็ดขายเลย
บ่ได้ใส่หยังเลยเด้พี่น้อง
เหนียวคักขนาด
ป้าเหนียวแท้เออมีเอาจับ เหนียวแห้งพี่น้องแปลว่าหนึบหนับ
แซ่บเด้อหม้อน้อยเด้อ
ป้าพี่น้อง ธรรมชาตินี่ยาเย็น ป้าจะมาคักแท้วิตามินนะนี่พี่น้องเอ้ย
แบ่งเดียวพอดีเบิดเลย
เป็นวุ้นคักขนาดเลย แม่ตะกี้เจ้าเฮ็ดกับแบบนี้บ่แม่ เป็นวุ้นแบบนี้เลยบ่แม่
อ่ะแม่ซิม
เอาก็มีแบบนี้
ปะโดนแล้วเพิ่นอันน้ำออกได้ขังคืน
อืมเหนียวค่ะ
อืมมันจะเป็นอันนั้นเนาะมันบ่ตัด
เขาเจ้าเฮ็ดขายแล้วเขาเจ้าปลดใบเตยอีกเด้
มันเหนียวแฮง
อืมแม่นแม่นให้มันหอมเนาะ
เห็นบ่เป็นเขียวแล้วก็บ่ติดบ่เหนียวแบบนี้
เฮาเฮ็ดกิน
เดี๋ยวสิลองเฮ็ดก่อน
ลองเฮ็ดเนาะ
คันสิเว้ากับครั้งแรกของน้องโตเกียวแล้วนี่พี่น้องเฮ็ดนี่แถวนี้มันบ่ค่อยมี
เฮาประเทศแบบว่า ใบสดอันนี้เลย
แบบมันแบบจะน่าอะไรบ่เนาะ
บ่ยานางบ่ได้แม่หม้อน้อยให้หลายๆค่ะบ่แม่นยานางหลาย
เอา
อือหือ
แบบนี้ก็แซ่บคือกัน
แม่น เอาน้องน้อยนะ เฮาใส่กะทิแล้วมันก็ตัดได้เอาซอสซุกใส่กะทิ
เหนียว
มา เอา เฮ้ยมีลืมเฉพาะนั่งซื่อๆอยู่ลืมใส่กะทิ เอาซอสซุกใส่ ใส่กะทิแล้วมันก็ตัดได้แหละพี่น้อง
ซิมก่อน
แม่น
ซิมก่อน
เยอะ
คั้นให้แซ่บค่ะเอาอันมักจองมาใส่น้ำปุ่นก็แซ่บ
โอ้แซ่บแล้วของหวาน
ของหวานเนี่ย
โอ้
มักจองก็คือลูกสำรองเนาะพี่น้อง
แม่นบอกภาษาไทยเนาะ
อืม
พี่น้องใส่กะทิลงไปรส เป็นเท่าใด
อืมพอดี ไม่หวานมาก
ตัวเพิ่นเฮ็ดขายค่ะ มันสิเป็นเนื้อที่ตัด
แซ่บแซ่บ
น้ำกะทิก็หอมเนาะ
ง่าย หอมใส่น้ำตาลมะพร้าวพี่น้องเป็นจั่งใดแม่
บางเทื่อเขาเจ้าปนวุ้นนะ
แซ่บอยู่
อืม
<laughs> แซ่บ
วุ้นๆให้เพิ่นนั่น นึบบ่
ให้เพิ่นแบบ
อันนี้หมอน้อยล้วน
กามไว
หมอน้อยล้วนพี่น้องอย่านางหน่อยหน่อยหนึ่งขนาดอันแบ่งไว้อีกนะคะมีหมอน้อยค่ะ ซื้อมา20 บาทพี่น้องหลายหลาย
สมุนไพร
หึ
ฮะ
หัวหยัง ว่าผิดบ่ เป็นหยัง
หัวตามว่ามีเยอะ
โอ้ยเกี่ยวกับข้างดัง
หัวไปแทงเข้าเส้นแล้วบัดนี้
หัวเป่าเป้านี่แหละ
เป่าเป่าเฮ็ดหยัง
สะเทือนหมดเตียง
เป่าเป่าอยู่ลุ่มเตียง
เพิ่นหยอกดุกดิก
เห็นได้มีหัวเลยหัวตามเลย
พี่น้องกินใส่กะทิตั้งแซ่บ
ข้าวคั่วก็บ่
เทื่อหน้าเราใส่ใบหม้อน้อยหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่ใบเตย
ข้าว
ลาบป่า
ข้าวคั่วห้อยเทิงบ่ เกลือหน่อยหนึงใส่
อันนี้ของหวานบ่ได้ใส่เลยแม่
เอ้ยกินไปเลยได้ใส่ข้าวคั่วกับบักเผ็ด
ลาบมากินไปแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นของหวานบ่ได้ใส่
คนละอย่าง
แม่เพิ่น แม่คิดว่าเขาใส่ข้าวคั่วอีก สมัยก่อนนะแม่เจ้าก็เฮ็ดของหวานกินอยู่บ่
บ่
มีแต่เฮ็ดอันลาบเนาะ
อืม
บ้านแม่ว่าเอิ้นหม้อน้อยเด้อพี่น้องบางพื้นที่เพิ่นเรียกว่าหมาน้อย
ใช่
หมอน้อย
เติมแล้วเด้อเติมแล้วเด้อ
ตัดได้อยู่เลย ตัวนี้เอาไหม
กินหมาน้อยวันนี้อร่อยมาก
อร่อยอร่อยพี่น้องแซ่บแห้ง ตัวนี้ ระหว่าง หม้อน้อยของหวานกับหม้อน้อยลาบหม้อน้อยอันไหนจะมักอันใดหลายกว่าหมู่ มักอันใดหลายกว่า
สูสีเดียวแบบ
แซ่บไปคนละแบบเนาะ
แซ่บคนละแบบแซ่บ
อันนั้นก็แซ่บก็คิดฮอตจอยๆอยู่ตัวนั้นก็
<laughs> แม่จะมักอันไหน ถามคนโบราณก่อนพี่น้อง
อะไรแม่
<laughs>
มักอันใดหลายกว่า
มักอันตัวนั้นหลายกว่า
ตัวลาบบ่
เออ
ตุลา
ลาบมาน้อย
โซล่ามันก็แซ่บเลยพี่น้อง
แซ่บคนละแบบแต่ว่า
แซ่บคนละแบบแต่นี่แซ่บไปทางของหวาน
สิให้เลือกนะน้องโตเกียวเลือกอันนี้เด้อพี่น้องใส่กะทิอีแซ่บ
มักคนละแบบ
เหมือนกันเหมือนกัน
น้องๆก็เลือกอันนี้
เอื้อผัดมักตัวนั้นหลายกว่า
<laughs> แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้อง
เกิดวันเดียวกันมักเดียว
แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่ามันแบบ แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้องเลยแต่ว่าไม่ว่า
แม่ว่าบักกะปูพี่เบิดบักหลาย
<laughs>
ฟ้าเหลืองได้พี่น้องเอ้ยบาทนี้
เออฟ้าเหลือง
พายุที่มาอีกแล้ว
คือสิบดหนาวแห้งเนาะ
อืม
เติม
ไปเลย อร่อยจนต้องเติมพี่น้อง
เติมเติมไปเบิดรถ
เออมันค่ะ ตกใส่น้ำกะทิมันหอมอร่อย
แซ่บอีหลีเองว่ะ
พี่น้องปู
ไปกินหลังไม่ซะ
หวานแล้วผัดข้าวข้าวแล้วผัดหวาน
เก็บกระปูไว้อยู่
กินกระปูที่หลังอีก
คิดอีก
หวานแล้วผัดข้าวข้าวแล้วผัดหวานมัน
สลับกันเลย
แซ่บแซ่บพี่น้องเลย
แซ่บแห้งเด้อพี่น้องมื้อนี้น่ะ
อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วก็เริ่มสิเป็นหวัดแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้
อืม
ขนาดว่าแค่เริ่มต้น
มื้อนั้นน่ะ หนาวแฮง คิดว่าตัวเองเป็นไข้พี่น้องไปวัดมาใส่บาตรมาโล หนาวหนาว
อืม
เหมือนจะไม่สบายนะอากาศเปลี่ยนแปลงไวเนาะ
ใช่
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อและที่สำคัญบอกกดข้ามโฆษณาพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายด
สบายดี
สบาย
สบายดี
ี
ดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย